สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง พระปริตร 12 ตำนาน ตอนที่ 8
ตำนานที่ 7 ธชัคคปริตร อยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไม่กลัว ความกลัวเกิดจากอะไร ความกลัวเกิดจากความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อใจ ไม่มีหลักประกันความปลอดภัย หรืออาจเกิดอันตรายขึ้นกับตัวเอง ถ้าเราเชื่อใจมั่นใจว่าไม่มีอันตรายชีวิตเราปลอดภัย 100% เราคงไม่กลัวใช่ไหม เทวดาบนสวรรค์ก็กลัวเหมือนกัน พระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุในเชตวันมหาวิหารว่า เมื่อครั้งที่กองทัพท้าวสักกะหรือพระอินทร์ทำสงครามกับกองทัพของท้าวเวปจิตติ ท้าวสักกะสั่งเทพนักรบทั้งหลายว่า ถ้าเกิดความกลัวภัย เกิดความสะดุ้ง เกิดความ ขนพองสยองเกล้าขึ้นแล้ว ให้มองดูยอดธงของพระองค์ ถ้ามองดูยอดธงของพระองค์ไม่ได้ ให้มองดูยอดธงของนายทัพทั้งสามคือประชาบดีวรุณและอีสาน เมื่อมองดูยอดธงของพระองค์หรือของนายทัพทั้งสามแล้วความกลัวภัยความสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าจะหายไป สวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์ เดิมเป็นที่อยู่ของเทพอสูร มีท้าวเวปจิตติเป็นหัวหน้า เมื่อเทพบุตรใหม่ 33 คนคือมัคคามานพหรือพระอินทร์ หรือท้าวสักกะเนี่ยมาเกิด จึงนำน้ำทิพย์หรือสุรามาเลี้ยงเทพบุตรใหม่ เทพบุตรใหม่ไม่ดื่มสุรา เทพอสูรเมื่อดื่มสุราจนเมาไม่ได้สติถูกพระอินทร์และพวกจับโยนลงมาอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุ และก็ยึดดาวดึงส์เป็นของตน บังเกิดเทพนครขึ้นด้วยบุญของเทพอสูร มีสมบัติความสวยงามเท่าเทียมกับชั้นดาวดึงส์ อสูรหรืออสุระแปลว่าไม่ดื่มสุรา เดิมเทพบุตรไม่ได้ชื่อนี้ แต่เมื่อรู้ว่าตนต้องสูญเสียสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะ ความเมาสุรา จึงไม่ดื่มสุราอีกเลย และได้ชื่อว่าเทพอสูรหรืออสุระแปลว่าไม่ดื่มสุรา เมื่อดอกจิตตปาลีซึ่งเป็นดอกไม้ประจำอสุรนครบานขึ้น พวกเทพอสูรก็ระลึกถึงดอกปาริฉัตร ดอกไม้ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเหมือนดอกจิตตปาลีแต่มีกลิ่นหอม เมื่อระลึกถึงความหลังได้จึงยกกองทัพไปรบกับพระอินทร์เพื่อชิงดินแดนคืน อีกสาเหตุหนึ่งของสงครามก็คือพระอินทร์ปลอมตัวมาแอบพานางสุชาดาลูกสาวท้าวเวปจิตติ ซึ่งเคยเป็นภรรยาของมัคคมานพหรือพระอินทร์ตอนที่เป็นมนุษย์ไปเป็นมเหสีของตน สองนครนี้รบกันอยู่ตลอดเวลา ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่การแพ้การชนะก็ไม่สามารถทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายหรือจุติลงได้ เพราะว่าเทวดาจะจุติหรือตายได้นั้นจะต้องหมดบุญ หรือหมดอายุของตนเอง ทั้งที่รู้ว่ารบกันแล้วไม่ตาย แต่เทพนักรบก็เกิดความกลัวภัย เกิดขนพองสยองเกล้าเมื่อออกรบ พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้ให้พระภิกษุฟังด้วยทิพจักขุตาทิพย์ ท่านคิดว่า เมื่อเทพนักรบมองยอดธงของท้าวสักกะและมองยอดธงของนายทัพทั้งสามแล้วจะหายกลัวไหม พระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุว่าความกลัวหายบ้างไม่หายบ้าง เพราะอะไร เพราะเจ้าของธงคือท้าวสักกะและนายทัพทั้งสามนั้นยังมีราคะ อวีตราโค ยังมีโทสะ อวีตโทโส ยังมีโมหะ อวีตโมโหอยู่ ยังกลัวภัย พิรุ อยู่ ยังหวาด ฉัมพี ยังสะดุ้ง อนุตตราสี ยังต้องหนี ปรายิอยู่ พิรุกลัวฉัมพีหวาดอุตราสีสะดุ้งปรายิหนี เทวดาเกิดบนสวรรค์ ไปเสวยผลบุญที่ตนทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ยังไม่หมดกิเลสนะ เมื่อหมดบุญก็ต้องจุติหรือตาย ส่วนจะไปเกิดเป็นอะไรต่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญหรือบาปที่ตนทำไว้ อาจจะเกิดเป็นเทวดาชั้นต่างๆอีกก็ได้ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ หรือไปเกิดในอบายภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า ถ้าพวกเธอทั้งหลายอยู่ตามป่าตามโคนไม้ตามบ้านร้างหรือที่อื่นใดแล้วเกิดความกลัวภัยพยัง เกิดความหวาดสะดุ้งฉัมพิตตตัง เกิดขนพองสยองเกล้าโลมหัง ให้ระลึกถึงเราตถาคต ระลึกถึงคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า9ประการในบทอิติปิโสภควาไง อรหัง แปลว่าอะไร เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง วิชาจรสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เสด็จไปดีแล้ว โลกวิทู รู้แจ้งโลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สามารถฝึกบุคคลที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภควา ทรงมีความสามารถจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ เมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ความกลัวภัย พยัง ความหวาดสะดุ้ง ฉัมพิตตตัง ความขนพองสยองเกล้าโลมหัง จะหายไป ถ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็ให้ระลึกถึงพระธรรมว่า สวากขาโต พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เชิญมาดูเถิด โอปนยิโก ควรน้อมนำมาไว้ในตัว ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ผู้รู้รู้ได้เฉพาะตน เมื่อระลึกถึงพระธรรมแล้ว ความกลัวภัย ความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าจะหายไป ถ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้ ระลึกถึงพระธรรมไม่ได้ ก็ให้ระลึกถึงพระสงฆ์ว่า สุปฏิปันโน พระสงฆ์เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงต่อหนทางพระนิพพาน ญายปฏิปันโน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม เป็นเครื่องออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโน ปฏิบัติเหมาะสม ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติถูก ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุคคลสี่คู่ ถ้านับเรียงลำดับได้8 เป็นผู้ควรสักการะที่ควรน้อมนำมาบูชา อาหุไนโย ควรแก่สักการะที่เขาเตรียมไว้ต้อนรับ ปาหุไนโย ควรแก่การรับทักษิณาทาน ทักขิไนโย ควรให้ความเคารพกราบไหว้ อัญชรีการณิโย เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสะ เมื่อเราระลึกถึงพระสงฆ์แล้ว ความกลัวภัย ความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าที่มีอยู่จะหายไป เพราะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้สิ้นราคะ วีตราโค สิ้นโทสะ วีตโทโส สิ้นโมหะ วีตโมโห ไม่มีความกลัวภัย หมดภัยแล้ว อภิรุ ไม่หวาด อัจฉัมพี ไม่สะดุ้ง อนุตตราสี ไม่หนี อปรายิ พระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลก เป็นผู้แกล้วกล้ากว่านรชนอื่น พระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สามารถนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า มีสิ่งที่ต้องพิจารณาและทำความเข้าใจกันอยู่2ประเด็นคือ 1. วิธีการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นทำอย่างไร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในตัวเรา เราสามารถระลึกถึงท่านได้ พึ่งท่านได้ตลอดเวลา มีเรื่องเล่าถึงพระนิกายเซน ซึ่งท่านใช้อากัปกิริยาท่าทางหรือธรรมชาติเป็นการอธิบายหรือการเข้าถึงธรรมโดยไม่ได้ใช้คำพูด วันหนึ่งมีพระอคันตุกะมาเยี่ยมสำนักหนึ่ง ซึ่งมีลูกศิษย์ตาบอดข้างหนึ่ง เมื่อพระอคันตุกะมาถึงจึงยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้ว เป็นการกล่าวธรรมะทักทาย ลูกศิษย์ตีความผิด คิดว่าล้อเลียนตนว่ามีตาข้างเดียว เพราะว่าตัวเองตาบอดข้างหนึ่ง จึงยกนิ้วขึ้นสองนิ้ว ในใจคิดว่า ถึงแม้ฉันจะมีตาเดียว แต่อาจารย์ฉันก็มีสองตา พระอคันตุกะเข้าใจไปอีกทางหนึ่ง จึงยกนิ้วขึ้น3นิ้ว ลูกศิษย์กระซิบบอกอาจารย์ว่า พระอคันตุกะว่าเราสองคนเนี่ยว่าเราสองคนน่ะมีรวมกัน3ตา ด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง จึงยกกำมือยกกำปั้นขึ้นชูตรงหน้า พระอคันตุกะซาบซึ้งตรึงใจในธรรมะของสำนักนี้มาก เมื่อสอบถามว่าชอบใจธรรมะอะไร ก็ได้รับคำตอบว่าแค่ศิษย์ก็มีธรรมะลึกซึ้งแล้ว แล้วอาจารย์คงมีธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้มาก แล้วก็อธิบายว่าเมื่อท่านยกหนึ่งนิ้วนั้นน่ะท่านหมายถึงพระพุทธ แต่ลูกศิษย์ยกสองนิ้วหมายความว่า เมื่อมีพระพุทธเจ้าแล้วก็ต้องมีพระธรรมด้วย ท่านจึงยกขึ้น3นิ้ว ซึ่งหมายถึงว่ามีพระพุทธมีพระธรรมแล้วก็ต้องมีพระสงฆ์ด้วย จึงจะครบเป็นพระรัตนตรัย3ประการ แต่ลูกศิษย์ยกกำปั้นชูขึ้น ซึ่งหมายความว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นรวมกันแล้วเป็นหนึ่ง จะเป็นเรื่องเล่าหรือเรื่องจริงก็ไม่เป็นไร แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยแก่นแท้แล้วรวมเป็นหนึ่งจริงๆระลึกถึงเข้าถึงได้ทีเดียวพร้อมกัน ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งที่กลางกายของแต่ละคน ประเด็นที่สองคือความกลัวหายไปได้ยังไงเมื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ไม่มีราคะ วีตราโค ไม่มีโทสะวีตโทโส ไม่มีโมหะวีตโมโห ไม่กลัวหรือหมดภัยแล้ว อภิรุ ไม่หวาด อัจฉัมพี ไม่สะดุ้ง อนุตตราสี ไม่หนีอปรายิ ขอให้สังเกตคำว่ากลัวนะกลัวภาษาบาลีใช้คำว่าพยังหรือภัย คือมีภัย จึงเกิดความกลัว ถ้าไม่มีภัยก็ไม่กลัวใช่ไหม เมื่อหมดภัยก็หมดความกลัว ความกลัวเกิดจากความไม่เชื่อมั่น ไม่ปลอดภัยของตน พระพุทธเจ้าหมดภัยแล้วจึงไม่กลัว ภัยมีอะไรบ้าง ภัยมี5อย่างหรือ5ประเภทคือ 1. อาชีพิตภัย ภัยเนื่องด้วยการครองชีพ เมื่อใจหยุดนิ่ง ย่อมเห็นช่องทางเห็นวิธีการที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ หรือเห็นวิธีการแก้ปัญหาต่างๆสามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง มากกว่าคิดหรือพิจารณาด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่ง ความกลัวที่เกิดจากอาชีพิตภัย ภัยเนื่องด้วยการครองชีพจึงไม่มี 2. อสิโรตภัย ภัยจากการเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อใจหยุดนิ่งแล้วความคิดย่อมถูกต้องเพราะเห็นตรงตามความเป็นจริง ไม่มีความเร็วของใจที่คิดไปในเรื่องต่างๆมาเกี่ยวข้อง เหมือนเราอยู่ในรถที่หยุด ย่อมเห็นสองข้างทางชัดเจน ต่างจากรถที่วิ่งเร็วๆแล้วเราเห็นสองข้างทางไม่ชัดเจนเนื่องด้วยความเร็วของรถ เมื่อความคิดถูกคำพูดและการกระทำก็ถูกตามมาด้วย เมื่อคิดถูกพูดถูกทำถูกย่อมไม่มีอะไรจะเสียชื่อเสียง ความกลัวเสียชื่อเสียงจึงหมดไปด้วยใจที่หยุดนิ่ง 3. ปริสาราชภัย ภัยคือความครั่นคล้ามเก้อเขินในที่ชุมชน เมื่อใจหยุดนิ่งที่กลางกาย จิตใจจะหนักแน่นมั่นคงรวมเป็นหนึ่ง เหมือนการรวมแสงอาทิตย์ด้วยเลนส์รวมแสง ย่อมจุดไม้ขีดไฟติดฉะนั้น 4. มรณภัย ภัยคือความตาย พระพุทธเจ้าไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกแล้ว ดังนั้นจึงไม่กลัวต่อความตาย หรือแม้แต่เมื่อเราไม่สามารถทำใจหยุดนิ่ง 100% ได้ แต่ถ้าเราทำใจให้หยุดให้นิ่งได้มากเท่าไหร่ ก็จะเกิดความมั่นคง มั่นใจ ไม่กลัวภัยอันตรายใดๆ แม้แต่ความตายที่จะเกิดขึ้นกับเราก็ตาม ถ้าในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ เราทำใจให้หยุดให้นิ่งที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา ความคิดคำพูดและการกระทำของเราย่อมเป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าตายไปย่อมมั่นใจได้ว่า จะได้รับผลที่เป็นความสุขความเจริญความสะดวกสบายยิ่งกว่าในชาติที่เราเป็นอยู่ ดังนั้น ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะต้องกลัวตาย 5. ทุคติภัย ภัยที่นำไปเกิดในทุคติ ซึ่งมีสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย และสัตว์นรก จิตเตสังกิลิเถ ทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ยังมีกิเลส เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่ทุคติ จิตเตอสังกิลิเถ สุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองผ่องใส ไม่มีกิเลส เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติ มีมนุษย์และโลกสวรรค์เป็นต้น จิตที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการหยุดใจนิ่งๆที่กลางกาย เป็นจิตที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง ไม่มีกิเลส แม้จะยังไม่หมดกิเลส แต่กิเลสก็เข้ามารบกวนไม่ได้ จิตอย่างนี้ย่อมนำไปสู่สุคติแน่นอน ความกลัวเรื่องทุคติจึงไม่มี เมื่อเรามีทุกข์ เมื่อเกิดความกลัว ไม่ว่าความกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เราควรเข้าไปหาที่พึ่ง ที่พึ่งอย่างอื่น พึ่งได้บ้าง พึ่งไม่ได้บ้าง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นยังพึ่งตัวเองไม่ได้ แต่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุด เพราะพึ่งได้ 100% อยู่ในตัวของเรา พึ่งได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ขอเพียงเราเข้าไปหาท่าน วิธีการเข้าไปหาก็ทำใจหยุดนิ่งๆที่กลางกายเท่านั้นเอง แล้วเราจะได้ที่พึ่ง กำจัดความทุกข์ กำจัดความกลัวได้อย่างเที่ยงแท้แน่นอนและถาวร เมื่อหมดภัยแล้ว มีที่พึ่งอย่างสูงสุดแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่กลัว เมื่อไรก็ไม่กลัว อะไรอะไรก็ทำให้เรากลัวไม่ได้ พบกันครั้งต่อไปเรื่องพานยักษ์ การป้องกันการทำร้ายจากยักษ์และอมนุษย์ ธรรมะสว่างไสวใจหยุดนิ่งกันทุกรูปนะครับ